บอกว่าเก้าอีกเลย
เก้า
เก้าเจ็ด
โอ้
โอ้ย
ย
เต็มเต็มอีกผู้ใหญ่บ้าน
ยังว่า โอ้
โอ
ย
คือ้มันสุดโต
สองตัวเลยตัวไหนก่อนครับ
ฮะ
โอ้ย
ไปได้ไหนเนี่ย เลข
เออมันมาออกน้ำกวนนะบ้าน
เลขพยาพรคือว่าออกบนส่วน่
สี
แม่นหมด
เจ็ด
เก้าเจ็ดไหมขบวนไหม
เก้าเจ็ดแม
ขบวนเก้าเจ็ด
่ม
เราบอกกันก่อนสองเจ็ด
ข้างล่าง
หนึ่งเก้า
ถึกทุกตัวเลย้สี่
โอ ยเบิดสุดตัวเลย
เออ
สี่
สี่เก้าเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเก้าเอ้า
สี่เจ็ดหนึ่งเก้า
แม่มถึกทุกตัวเลย
คือสุดโต
ขบวน ขบวนออกเก้าเจ็ด
แม่
ข้างล่างออก
ไม่มองไว้เลย เอฟ ซี เถอะบังเด้อ
เก้าหนึ่งไม่เอาปาด
โอ
ข่อย้คือหมาแต่บาทนี่ ข่อยคือหมาแต่บอกว่ายังถือหาบาทอยู่ไหม
บ่ว่าแต่เจ้าแล้ว
โอ้เจ้าดิ
ข่อยก็เชื่อ
แม่นว่าอูวีประจัก
โอ้
อูวีประจักเว้ยไปยัง้วันอูวีแล้วเนี่ย
โอ ย
เลขดัง
เอาแล้ว
ยัน
ต้องชื่อนะ
ยัน
เลขดังเลขดัง
นั่น
ยันคนหูน้ำมา
เลขดัง
โอ้ยบ่ซื้อพ่อสลึงเลย
โอ้ตายตายตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปว่าจะเฮ็ดรถถงส่งดอกเดี๋ยว
นั่นนะ ปาดเต็มๆเลยทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
อืม
ยังก็เจ็ดเก้า
เก้าเจ็ด
ฮะ
เจ็ดเก้ากับเก้าหนึ่ง
ออกอีหลีบ่หมายถึงว่าเดี๋ยวนี้เอาหมายถึง
เอาบอกอีหลีแล้วเดี๋ยวนี้
แล้วแล้วได้ฟังแล้วว่างัน
เก้าเจ็ด
บนเจ็ด บนเก้าเจ็ด
ครับ
ปา
ล่างเก้าหนึ่ง
ดทะเบียนรถข่อยอีกต่างหาก
นั่นแล้ว
ทะเบียนทะเบียนรถเจ้าจะได้ปีพ่อนคือว่าอันพระอันปูบนไหนมา
เทิงเราก็ว่าเลขตัวข่อยมักอีหลี
โอ้นี่บอกขั้นนี่บอก
เออนั่นแล้ว
แล้วแล้ว
โอ้
เออ
ปาด
ย
บานนี้ก่อน
เก้าสองเจ็ดเก้าไหม
วังไม้แล้วว่า เอฟ ซี โทรมาถามเราว่าไอ้ผู้ซื้อว่ายังเหรอถามเราว่าฝันเห็น
ตายตาย
แม่พ่อนใส่ชุดขาวลูกน้องพากันใส่ชุดขาวเมิดื
อ ม
โอ้ย
นั่งล้อมลุ่มล้อมเราสั่น
บ่ได้กินหยังดอกข่อยซะนะ
โอ้ย
ไปบักห้าบาทซื้อกาแฟมา
ฮะ
ฮะ
กิน
มันจะบ่ได้ตั้งสำนักกินดีบ่
ซื้อห้าบาทไหม
ฮะ
อี
ห้องว่ามันถือห้าร้อยสังกะสีเกือบห้างวัน
เอา เอาอีหลีบ่
เลขว่าเก้าหนึ่งมันตีสังกะสีใส่หมดเออห้าบาทไหมเลือด
เอาถึงอีแล้วติ โอ้
แต่ว่าเส้นตัวนี้
ไหล
ห้าวัด
ถามนะ
ห้าบาท
โอ
เส้นตัวไหน
เออ้
ย
แต่ว่าเส้นไปตัวไหน
ป
เส้นไปเท่าไหร่
งูแต่ว่าถือห้าบาท
าดตัว
เดือนหาว่าได้สามร้อยนึงเนาะ
ห่วย
ถืองูสิบบาทก็บ่ถือเนาะก็ถือ
ครับ
เท่าใดก็ดีบ่ตัวว่าแต่ถึงเนาะ
งูละห้าแม่โอ้ ห้าบาทก็ได้อยู่สามร้อยละ
ป้ามาออกคักเนี่ยถนนพอเนี่ยผู้ปวด
ปา ดตัว
เสียออกแม่แน่นอนได้ปะเอาเอาเอา
แต่บัด
ห่วย
เอาไปถามยายพวงก่อนถือป่ะ
ครับครับ
รับโศกอีหลีตัว
ไปถามยายพวงก่อนเอาคุยกันรถ
โอ้ยผู้คุณต้องเถียงนะผู้
ได้ละ
เอาไปเบิ่งในเด้อผู้เสียงไว้หั่นลอตเตอรี่น่ะเห็นอยู่
คุณไหม
เก้าหนึ่งบักหลายใบลอตเตอรี่
<laughs> เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วแต่เขามัก
ไปพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อพยาบาลเรา
มักอี
ตั้งสำนักแล้วเฮาอ่ะ
ถือลอตเตอรี่ครับเราบ่จะบอกลูกน้องครับพี่น้องครับ
ฮะ
โอ้
เราเก็บไว้ในรถเราครับลอตเตอรี่เก้าหนึ่งสิบใบหมดนะครับพี่น้อง
อ่อน
นั่น
นะครับ
เดี๋ยวสิเผยไว้เดี๋ยวสิเผยเดี๋ยวสิเผยดอกหอนย่ำเอา
พวงไอ้พวง
แม่ง
จังว่ากัน
จะบ่ได้ตั้งสำนักเดี๋ยวเฮา
โอ้
เตรียมเตรียม กระเบื้องเงินเอฟซีมันดีส่งเงินมาใส่เหลือง
โอ้แม่นอีหลีอะ
เอฟซีถึงหลายดิ
ถือไร
มันก็เต็มๆเนาะ
น้องเต็มเต็มไหม
เก้า
เก้าเกียร์เก้าเก้าหนึ่งไหมเขาจะซื้อไหม
เจ็ดเก้าหนึ่ง โอ้ หนึ่งสามตัว
งวดที่เราถือหาเก่าเนาะ
แม่น
โบหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่ง
คันแม่นออกสามตัวคันตัดคันผู้ตัดเป็นเนาะ
เออผู้ตัดเปลี่ยน
ครับ
โอ
ถ้าผู้เอ้ยถ้าผู้ซื้อเลยก็เจ้าจะกลับอยู่เหรอ
้
กลับเหมือน
อืม
น้อยบ่
เขาเขาเขาเรียนรักเก่าเขาจะเรียนอยู่แล้ว
ซื้อขึ้นซื้อลงแล้ว ครับแมน
อืม
หูดละเก่าเลย
อืม
เฮ็ดจังไดล่ะบัด ผู้ใหญ่บ้านก็นั่งรุ่นนอนรุ่นอยู่ครับ
เชี่ยวน้องโม่แม่แบ่งกันใส่ในเรื่องถือไหล
ฮะ ผู้ใดโชคมาเนาะบัดนี้
โอ้ย น้องโม่ถือแค่ละเมื่อเช้าเพิ่นบอก
โอ้
กับไป
อยู่ในไรบ่
แม่นอยู่ในไลฟ์สด
บ่ฮู้นำเด้
ตอนส่งน้องนี่นายเล่นกีฬาเพิ่นเว้าอยู่
อืม
คันบ่ถือหนูนี่ล่ำสี่มือก็บ่จุ่มหนีเด้ว่าซั่น
โอ้
โอ้ย
ถือเก้าหนึ่งนี่ละบ่ถือตัวใดดอกมันคักโพดเนาะตัวเก้าหนึ่งนี่
อืม พุ่นน่ะทางนั้นก็วกเวกวกเวกอยู่น่ะ
ทางนั้นถือห้าร้อยว่าซั่นว่า ผู้ใดล่ะ พี่สิดวง
ห้าบาทคือกัน
ห้าบาทคือเสียแม่
ห้าบาทคือกัน
เส้นเก้าร้อยเพิ่นบ่
ถือเลขห้าบาท โอ้ บาทโถ่
มันเสียดเขาเลยให้ว่าติ ให้เปอร์เซ็นต์เสียด
ปวดตัวเอา โอ้ยสุดยอดเลย
แม่นคักแม่นแน่แท้แม่ผู้บอกก็เลยเนาะ
อืม
อืม
ผู้รับคำมากกับบอกแม่นอีกต่างหาก
อืม
โอ้
อืม
คันบอกเป็นสัดส่วนดีๆก็ แห่งสิคักอันนี้ก็ขนาดนี้ก็ยังทั้งบนทั้งล่างเลย
แม่นแม่น อันนี้มันบอกสี่ตัวบอกสี่ตัวเนาะออกทั้งบนทั้งล่าง
บาดตัว ปัญหาเศร้าอะ
เขาเจ้าก็แยกแล้วก็ซับกันอยู่ในสี่ตัวเนาะถืออยู่แล้วช่วงเขาเรียน
อืม โอ้ <laughs>
แหมกับบ่อน
สรุปแล้วคนเบิดนี่ถือผู้เดียวที่อยู่นี่
ถือผู้เดียวห้าบาทติดลบ
ครับ
เต็มเต็มเลย
ครับผม
บาท
บ่อยากถอยเลยบัด
ห้าบาท โอ้ ได้กินเนื้อย่างแล้วเอาพี่เล็กพี่เล็กได้กินเนื้อย่างแล้วนี่
โอ้ย
โอ้ย
มีคนเลี้ยงแล้ว
เนี่ยย่างนะ เขาหักหนีเขาจะให้บ่หรอวะจี
<laughs> ฮะ
ที่เลขเบิร์หาหกร้อยกว่าเอ้ย
มีห้าบาทนี่เท่าใดเท่าใดห้าบาท
มันสามร้อยครับ
ห้าบาทได้สามร้อย
สามร้อย
<laughs> บัดนี้ซื้อเบิด ซื้อเบิดห้าหกร้อย
เจ็ดร้อยครับ
มันเก้าเก้าร้อย้
โอ ยเนาะ
เพิ่นเป็นผู้สื่อพันก็
มันคุ้มบ่ล่ะบัดนี้คิดว่า
ใครคนเสียครับ
ฮะ
ดีดีอยู่มา หักหนีลงหน่อยหนึ่งอยู่ครับ
โอ
พอได้คุยว่าถือ
้ยเนาะ ซำนี้ก็เอาเนาะโอ
ครับ
้
ก็ได้รุ่นครับ
โอ้สั่งว่าแต่ละฮะนี่ เอาว่ากันไป สรุปแล้วคือมันออกสองตัวล่างเนี่ยก็คือ เก้าหนึ่ง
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 เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่ทะเบียนรถบัสเนาะ
แมน
ทะเบียนรถบัสคันเก่า
เดี๋ยวมากันเก่า
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าทะเบียนรถข่อยแม
อ่าแมน่
ม โอ้ยได้ใส่ไปพิสูจน์เบิ่งดู
เขาก็ฟันเจียวเจ้าของอยู่ว่า
ว้าตัวแม่นนี่
เออก็ฟันเจียวเจ้าของอยู่
ฮะ ปาดบ่มันเจ็ดเก้าคือเก้าเจ็ดก่อน ฮะ
เก้าเจ็ด
ฮะ
เก้าเจ็ดครับ
โอ้ยพอเอ้ย เบิ่งแหน่ สุเทียก็มักเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าซื้อเทียละร้อยใบพุ่น
ครับโอ้ย
มันบอกจ้ะ เบิ่งดู เบิ่งดูบัดนี้
เห็นไหมครับวนอยู่นี่แหละนี่ โอ
ปาดโถ่
้ นอนนอนเฝ้าดื้อๆดิ
ก็สิว่าคนบ่แล้วบัดนี้
ขนาดนอนเฝ้าดิครับนี่ครับนี่
โอ้ยเนาะ
โอ้เบิ่งดู
พ่อสิว่าจั่งใดเนาะออกบัดนี้
อืม
โอ้ยเสียดายแท้
หัวหนาวไหม
มันสิบ่ออกตัวนี้แล้วคันว่าเอาไหม
นี่แหละครับจับใส่อยู่นี่แหละวนอยู่นี่แหละ
อืม โอ้ บัดนี้เจ้าของถึกถึกตัวใดมัน ถึกตัวใด
คือกันเก่าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ครับ
โอ้ย โหดโพบักอือบักโม่เอาแสดงความยินดีนำ
ครับ
<laughs> ผู้ถือหวย
ยินดีเสียใจนะ
เอาก็ยินดีแล้วเนาะ
ครับ
ผู้ถือเท่าใดก็ดีตัวเบิดตัวถ้าว่าถือเนาะ
ครับแมน แมนครับ ครับ
ห้าบาทแม้แต่ห้าบาทเต็มเต็ม โอ้ย ผู้ละทางบุญวางได้เอาเอาจวดจวด ใช่ล่ะ ผู้ใดมาล่ะทางนั้นน่ะ โอ้ ผู้ใดถือล่ะทางนั้นน่ะจาน โอ้ <laughs> ผู้ใดรวยผู้ใดรวยทางนั้นน่ะ ฮะ ถือพอห้าบาทบ่ โอ้ โอ้ ลั่นหัวเถือกแล้ว <laughs> ใช่ล่ะ
ไม่ใช่พวงได้สี่ใบพ่อ
ถามผู้สาวเจ้าด้วยไม่ใช่พวง
ฮะ
ไม่ใช่พวงได้สี่ใบ
อีหลีบ่
กระยอมเป็นห้องเลยไหม
โอ
กระยอมเป็นห้องกระยอมเป็น้ห้อง
ได้สี่ใบ ได้ทั้งหมดแปดพันนี่ละ
เออกระยอมเป็นห้องแล้วไหม
ปาดคือมันเด้อวะ
เต้นลงลงอยู่
เต้
นอนโอ้ยห้องท้องแล้วกูมาแรงมาจัน
เอออยู่ได้ โอ้
โอ้ยเพิ่นกับเบิ่งไรแม่พรเมื่อคืนนี่ล่ะเพิ่นฟ้าไปซื้อ
โอ้แสดงว่าผู้ใดเบิ่งไล่ตั้งแต่มื้อวานไล่มานี่มีโอกาสถูกสูง
เออผู้ใดเบิ่งไรถึกหมด แม่นถึกสูง
โอ้อีแม่ไปได้ไหมใส่วะ
อืม
เอ้าวัดหนองเลียไหม
อื
อืม
ม
หลวงปู่หยังเทวาน
วัดอ่า
เออวัดอยู่หนองเลีย
มาไกลกันเขาแท้กับหาที่เสีย
อืม สิริกรามน่ะวัดเจ้าคณะอำเภอหนองเรือ
เออเอาคณะหนองเลียอำเภอ
เตียนเตียนเลย
บอกทะเบียนรถเบนซ์มันเตรียมเลยเนาะ
โอ้ ย
โอ้
เมื่อคำจีบอกว่า
เราก็บ่เคยบอกจักเที่ยว่านะหลวงพ่อ
เออ
เมื่อวานมานั่งได้สุดอยู่นี่กับแม่เนาะซัวสิใบออกให้
ครับ
ซัวสิใบออกได้พ่อก็
รอผมก็จอบฟังแล้วฟังอีกอยู่
เออ เอาไปมาแล้วมามาบอกมื้อมื้อเช้านี่
อืม
เออ ใช่ล่ะ เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ย้อนเพิ่นห้องแห้งขึ้นไป
มาเดี๋ยวไป
เออ
เออโอ้
เนี่ยว่ามันก็ว่าชี
เอา
เสียบเลยก็เบิ่งที่นั่นเบิ่งไหนเขา
แล้วมาเสียบแล้วก็ได้ยิน
เดี๋ยวตอนนี้แสดงความยินดีกับผู้ถือห้าบาทอยู่นี่
โอ้ยหาบ้านเลี้ยนอ้อมสำนักงานมันเตี้ย
เออ
ห้าบาทกินกันขนาดเลย
ห้าบาทซื้อเบิดเจ็ดร้อย
โอ้
โอ
ขึ้นทุนขึ้นทุนให้เขาตัวนี้
้
เออ
ขึ้นทุนให้เขาขึ้นทุนให้เจ้าของโอ้ยนอนอยู่ในเปรย์บนมวนนู่นน่ะ
โอ้ เอาถามพ่อไปพ่อพอทุนถูกบ่
เอา
เออ
เออ
ไปทุนที่กันเด้อผู้หนึ่ง
หากาซุ่มได้วันก็บอกกันอยู่เด้
เออไปทุนกับซุ่ม
เมื่อซุ่มอะไรกันเนี่ย
นี่แล้วผู้ใดไร
เออไม่ซุ่มไม่ซุ่ม
เฮ้ยอย่าซี่อย่าซี่เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่นี่ผู้ใดหลาย
ผู้ชุ่มครับเนี่ยเดี๋ยว
นี่ นี่ละซุ่มคัก
เดี๋ยว
เนี่ย
เดี๋ยวจะเผยออกมาเรื่อยดิ
นี่
<laughs> โอ
จากนั้นมือแร้กกับพี่ออกวัน
แม่
พี่ออก
นั่น
พวงแม่
พี่ออก
แม่พวงเจ้าย
อ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
า
โอ้เดี๋ยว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 ตามไปเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
ข้อแหง ข้อแหงข้อแหง
อยู่หันละเดี๋ยวไปหาเออโอเค
ซุ่มเนาะมวยซุ่มเนาะ
นะครับ
เออไม่ชุ่มพี่
<laughs> ผู้ใดกระซุ่มพ่อไผแสดงว่า
เออซุ่มพ่อไผ่แล้ววะ
โอ้มีแตะพูเต็มเต็มตัวนี่
มีผู้เตรียมเลย
เฮ้
ยังยังมือแรกสิ
วางก่อนนี่
บ่ปาก
ค่อยงัดแง่มาออกเทียละใบเหรอ
เอ
ตั้งแมงสำนักงานอยู่นี่เลยเฮ้า
อ โอ้ฮะนั่น
รอบมือสิโอ้ยแม่พวงได้สิบกู
แม่พวงอะไรกัน
ฮะ
สิบใบ
แม่พวงอะไร
พวง
นั่น
ถือเลขคือบ่บอกยาย
นั่น
มึงมาเม็ดก็ปีนเข้าหูแท้
นั่น
บอกจังไดบอกจังเสีย
นั่น
ได้ยิน
ค่า
นั่น
หยังยายบ่ได้ยิน
เอฟซี
โอ้
เออ
ยอีทีสังนี่มันอีทีสังนี่มันสมองดีอีหลีเลยนี่มันก็บอกยายหยังมันถือเลขเบิ่งตะกะเตียนเอามาว่าสั่นนะ
นั่น เจ้าอย่าไปว่าผู้อื่น
ฮะ
จานร้อยก็ว่าเจ้าถือว่าหัน
นี่ถือล้านนึงนี่เออร้อยนั่นตัวเจ้า
<laughs> โอ้ <laughs> โอ้ยลั่น
ได้ยินว่าสอเอียะถือเลขแม่นบ่สอเอียะ
เออ
ครับ
มาไปแบก
ห้า
นั่นนะ
สอบเขา
บาท
นั่น
ถึงห้าบาท
มา
จึงหาบาทแม่ถามผมเรื่องว่าผมซื้อบัตรจักบาท
ฮะ ซื้อเบิร์ดสิบบาท
เจ็ดร้อย
<laughs> โอ้เอาโอ
ดีแล้ว มามามาไปแบกสอบเข่าซอยกันนะบ่บ่ได้แบกดอก
้ เออค่าถึงเลข
อันอันเสียเอาไม้แผ่นนั่นมาห้องเข่าเอาห้องเสียเอาสอบเข่าขึ้นไว้
เอาไปทั่วค่าถึงเลขช่วยกันไป
โอเคมามา มามาเขาเดียว
จวดจวด
อัน
เอา
บ่ไม่อย่างนี้เดี๋ยว อันอันค่าฝนตกมาแม่เสียออก
เดี๋ยวสิไปถามทางนั้นเออเดี๋ยวสิไปถามทางนั้นโอเคโอเคโอเคเอาพี่น้องดีใจน้ำ <laughs> เอาเอารุ่นในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แม่บ้าน